สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็พาพี่น้องมาที่เมืองกาเลียวนะครับ ซึ่งเป็นเมืองน้อยๆครับผม อยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้พามาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็พามาหาผักฟันสิงโตเช่นเดิมนะครับ ซึ่งอาทิตย์ก่อนบ่าวขุนหาไปก็บ่คู่กันนะครับพี่น้อง ก็ให้คนละเล็กคนละน้อยนะครับ แต่ก็บ่าวขุนก็ต้องฟ้าวมาหา เพราะว่าถ้ามันฮ้อนมันก็สิขึ้นดอกหมดนะครับผม มื้อนี้บ่าวขุนก็พามาหาผักฟันสิงโตแบบมืออาชีพนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งบ่าวขุนว่าสิหาแบบใดนะครับ ตามบ่าวขุนไปเลยครับ ครับผม ก่อนบ่าวขุนสิเก็บผักฟันสิงโตนะครับ แบบมืออาชีพครับพี่น้อง กะที่บางคนก็ยังบ่ทันรู้นะว่าผักฟันสิงโตที่บ่าวขุนเก็บนี่มีลักษณะแบบใดนะครับ ผักฟันสิงโตที่บ่าวขุนเก็บก็จะมีลักษณะใบหยักๆแบบนี้นะพี่น้อง ใบหยักๆแล้วก็บ่ทันแก่นะครับ ซึ่งอยู่นี่เขาสิเอาไปเฮ็ดอาหาร บ่ว่าจะเป็นผัดหรือว่าเป็นลวก หรือว่าเอาไปต้มไปแกงนะครับ ของคนไทยอยู่นี่ ซึ่งฝรั่งเพิ่นก็จะเอาไปกินแบบว่าเอาไปผัดหรือว่าเอาไปปั่นใส่ขนมปังนะครับ ซึ่งเมื่อผักฟันสิงโตมันแก่มาก็ติดอกเป็นสีเหลืองนะครับ คล้ายๆดอกดาวเรืองบ้านเฮานะครับผม แล้วก็เมื่อแก่มาก็จะเป็นสีขาวเป็นปุยฝ้ายนะครับ ซึ่งผักฟันสิงโตหรือว่าต้นฟันสิงโตนี่ก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางยานะครับผม แล้วก็สามารถรับประทานได้นะครับผม เดี๋ยวผมที่เขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ผู้ใดอยากจะศึกษาว่ามันมีประโยชน์แบบไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีหาผักฟันสิงโตแบบมืออาชีพกันเลยครับ ครับผม การหาผักฟันสิงโตนะครับ แบบมืออาชีพนะครับพี่น้อง สมมติว่าเฮาย่างมาเห็นประมาณหลุมหนึ่งนะครับผม มันก็สิออกหลายนะ เพราะว่าพวกปุ๋ยพวกหยังมันก็สิมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผักฟันสิงโตก็สิออกหลาย เฮาก็จะบ่ได้หาเป็นต้นนะครับผม แล้วก็ใส่ถุง แต่ว่าเฮาก็สิหาตัดตัดตัดแล้วก็สิกองไว้นะครับผม มันก็สิเร็วในการเก็บนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เขาหาขายนะครับ บ่ได้ว่าหาไปกินนะครับ ถ้าหาไปกินก็สิหาแบบสบายสบายนะครับ แต่อยู่นี่ก็การหาไปขายนะครับ เฮาก็สิฟ้าวเอา เพราะว่าเฮาก็สิมีคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งเป็นคนไทยนำกันนะครับ ก็สิมาหาแล้วก็สิ บางครั้งมันหลุมนึงมันก็ติมีหลายครับบางครั้งมันก็ติมีน้อยเขาก็ต้องเฝ้าแย่งกันนะครับผมนี่คือเป็น วิธีที่หาเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวบอกคนที่หาเมืองนะว่าหาแบบไหนนะครับผม การที่หาเขาติดตัดแบบว่า ตัดแล้วก็ติกองไว้กองไว้นะครับ สมมติว่ากองได้หลายแล้วเขาติจังเอาใส่ถุงนะครับบ่แม่นว่าสิตัดเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นมันก็ติซ่านะครับ โอเคครับมามองวิธีการหาของบ่าวขุนนะครับว่าหาแบบใด ครับผมหลังจากบ่าวขุนหาผักฟันสิงโตแบบมืออาชีพแล้วนะครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนสิพามาผักฟันสิงโตเอาไปกินเป็นสลัดนะพี่น้อง หลายๆท่านที่มังคลิปที่แล้วเพิ่นก็อยากมังอีกเพราะว่า คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับจึงไปเลี้ยงงัวอยู่ตรงไร่ตรงนากะ ขวยจุดจีนะครับบางคนก็สิบ่รู้จักนะครับบางคนอยู่บ้านนอกเขาก็สิรู้จักนะครับว่าจุดจีในขี้ควายนี่เป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนก็สิพาไปหาผักฟันสิงโตในกองดินนะครับตามไปเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นกองดินที่บ่าวขุนเลือกไว้นะครับผมสิมาหาผักฟันสิงโตนะครับซึ่งเอาไปกินเป็นสลัดนะครับผม เดี๋ยวมามองว่าบ่าวขุนสิเอาแบบไหนนะครับก็คล้ายๆกองขี้ควายบ้านเฮานะพี่น้องแต่ว่า กองนี่ก็ที่กองแง่ๆจักหน่อยนะครับ ซึ่งผักฟันสิงโตที่เอาไปกินสลัดนะครับมันก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับเฮาก็สิเคลียร์ดินมันออกนะครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่เคลียร์เฮาสิตัด เฮาก็สิตัดบ่ถือนะว่าเฮาสิตัดหากมันหรือว่าตัดต้นมันนะครับ ถ้าเฮาเคลียร์ประมาณนี้แล้วก็ เฮาก็เอามีดตัดนะครับผม การตัดเฮาก็สิตัดเลิกๆแน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาตัดตื้นมันก็สิตัดต้นมันนะครับ นี่ครับผม ผักฟันสิงโตซึ่งเอาไปกินเป็นสลัดนะครับก็สิขาวจั๊วแบบนี้นะครับผม ซึ่งกองนี่ก็สิมีหลายต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของบ่าวขุนนะครับพี่น้องซึ่ง ถึงช่วงเวลาที่ ผักฟันสิงโตออกนะบ่าวขุนก็สิมาหาเก็บ ผักไปขายนะครับผมกับครอบครัวแล้วก็กับพวกพี่สาวนะครับ แล้วก็อีกคนไทยก็ประมาณ 2-3 คนนะครับซึ่ง เขาก็เก็บไปขายกันครับผม นี่ก็เป็นผักสลัดนะครับที่เอาไปกินนะพี่น้อง เอาก็ที่ขุดเล็กๆในจังน้อยเพราะว่าเวลาตัดมันก็จะได้ตัดถึกนะครับ ขาวจั๊วะ การที่ใบมันขาวนี่คือ มันบ่ถึกแดดนะครับผม ถ้ามันถึกแดดมันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ใต้ดินก็จะเป็นสีขาวนะครับผม เอาไปกินก็บ่ขมนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโอกาสก็ลองไปกินมั้งเพราะว่า ตรงที่บ่าวขุนหามันจะเป็นภูเขานะครับ ซึ่งผักอยู่นี่มันก็จะบ่ขมนะครับเพราะว่าจะเป็นผักสลัดอ่อนๆหรือว่าผักที่มันใบเขียวแล้วนะครับผม โอเคครับ หาต่อครับพี่น้อง ครับผมวันนี้บ่าวขุนกับพามาเก็บผักฟันสิงโตเช่นเดิมนะครับแล้วก็พามาเมืองบรรยากาศงามๆบ่ว่าจะเป็นดอกไม้ภูเขาแล้วก็เป็นเมืองนะครับผมซึ่งเมืองนี้ก็เป็นเมืองอยู่ทั้งตอนเหนือของอิตาลีนะครับผม ก็เป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับผมผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็มื้อนี้ก็พามาเมืองวิธีหาผักฟันสิงโต <laughs> แบบมืออาชีพนะครับแล้วก็พามาเก็บผักฟันสิงโต ซึ่งเอาไปกินเป็นสลัดนะพี่น้องซึ่งหลายๆคนก็อยากเมืองอีกนะครับผม ถ้าบ่าวขุน เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่าบ่าวขุนก็จะได้ปรับปรุงให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะครับมื้อนี้บ่าวขุนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ